เฮียไม่มีคนอยู่บนนั้นเต็มเลยสัตว์เป็นร้อยคนเฮีย
มึงจะลงข้างล่างหรือว่าไงให้มึงเลือก
เอานี่แหละเอานี่แหละเอานี่แหละ
ไม่มีไม่มี
โอเค
หนีเกย์หนีเป็นเกย์
ไอ้เฮียเปิดเปิดได้ทันไอ้สัตว์ ไอ้เฮียวิทย์
อัน
เอาดิเอาดิสัตว์
เห็นไหม
ไอ้โง่ไอ้โง่ลูกกะหรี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 ่
มาช่วยแล้ว
มาครับเป็นหน่อยมา
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่แป๊บนึงเปิดของอยู่ใจเย็น
ใครยิงไว้สัตว์
รอ กูรอตายได้ยังไง
จากขวา
เพื่อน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 มาลงข้างล่างมั้ง
โอ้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  โอ้ไอ้เหี้ย
นี่ไง
ขอสั่งอาหารแป๊บ
กูแตก
ไหนปอนมันตรงไหนอ่ะ
นึง
ไม่รู้ว่ะน่าจะตรงนั้นปะ
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยนั่นวิ่งมา
มาแล้ว อยู่ไหนเอ่ยล่าสุด
อ่าอยู่ข้างล่างม้าเขียว
ผมไม่เชื่อ
ตรงเนี้ยตรงกราฟเนี่ย
โอเค
กราฟเขียว
กราฟเขียว
ตัวน็อตตัวน็อตตัวน็อต
ไหน
ตามเสียงเลยเพื่อนตามเสียงเลยตามเสียง
กราฟเขียวอะไรวะ
เลย
number four number four
เสียงอยู่ตรงทิศเจ็ดร้อยห้าห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยสามร้อยหกสิบองศาแต่มึงห้าร้อย
ห้าร้อยเนี่ยก็เฮียละห้าร้อยอยู่ฝั่งไหน
มันน็อกอยู่อ่ะเจ๊บอกวิ่งมา
อยู่ฝั่งกูเนี่ยอยู่ฝั่งกูเนี่ย
มีตรงนี้นะตรงนี้นะ เฮ้ยพี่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 
เอาเลยก่อน
อยู่ในสโมกตัว
ขอล้าหน่อยนะขอล้าอุ้ยไม่ทัน
ไป รัดอะไรรัดอะไรลูกกะหรี่เฮียจะทำไงน็อต
เฮ้ยตรงสโมกอะก่อนเห็นไหม
อย่าอย่ากะหรี่แบบน็อตอย่ากะหรี่แบบน็อต
สโมกเต็มเลยเพื่อน ข้างล่างอะ
อ่ะกูลากให้แล้ว
อย่ากะ อย่ากะหรี่แบบน็อตพูดแค่นั้นแหละ
แต่มันเอ้ยวิ่งไปแล้ว
วิ่งแล้วก่อน
สวย
สวย มันมีตัวหนึ่งอะตัวชุบเพื่อนมัน
อย่ากะหรี่
วิ่งแล้วก่อน
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนะวิ่งอยู่นะ
แบบน็อตพูดแค่นั้น เจ็บมาก ไม่ใครเขายิงแรงหนาวะไอ้สัส
กระสุนเขียวเต็มเลยนะใครจะเล่นตรงเนี้ย มันวิ่งต่อก่อน
ออกไปมันแล้ว
ไม่ช่างหัวพ่อมันเถอะโอเคยิงดียิงดี
เวทเวทเวทกระสุน
ระวังระวังโดน
ฝั่งขวา
วิ่งแล้ว ไอ้เหี้ยขยันขยันขยัน
เวท
เฮ้ยมัน
เจ็บเจ็บเจ็บ
เวทตรงนี้มี
ไม่นกวะ
เจ็บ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 มากเออกูโดนใคร กูโดนใคร
มัน มันมีตัวขวากามาหากูอยู่อ่ะ
โดนล่อ ข้างล่างตรงมาร์กู นักละนักละนักละ มาเขียว มันต้องมีเพื่อนมันอีกดิ
น็อกหนึ่ง
มาร์กเหลืองมีอ่ะ
เพื่อนไอ้เหี้ยมัน
มันบอกมาร์กเหลืองมี
มาเดี๋ยวน็อกมาเดี๋ยวน็อกมาเดี๋ยวน็อกละ
เออ
มอมักเหลืองเหรอ
ถ่าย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 กูเองดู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 กูเอ้ยเอ้ยอะไร
ซ้ำอ่ะอันนี้ซ้ำอ่ะแต่ใต้ตีนเรามีอยู่อ่ะ
เฮ้ยโดนนั่นน่ะ
มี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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้ไม่มี
กูดูมาส้มอยู่ ไม่โผล่อ่ะมันไม่โผล่มันไม่
เหมือนใต้ตีนเราสองตัวเลย
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอมกิ๊บเลย
ตัวเดียวกูเลยตัวเดียวกูเลยสัตว์
เฮ้ยมาส้มมาส้มไม่มีจริง
รู้อยากวัดว่ะมามา มา มาดิห
มึงโดนนะมึงโดันเอ้ยไอ้ดอกไอ้ดอกบอ
วแตกมันหัวแตกแล้วมันหัวแตกแล้ว
มีข้างล่างมีข้างล่างตัวนึงข้างล่างตัวนึง
อะไร มาร์คมาร์คสี่มี
ตรงไหนตรงไหน
ใต้ตีนเราเลยใต้ตีนกูใต้ตีน
มีก็มาร์คสี่
เจอแล้วเจอแล้ว ไอ้ยลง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 นี้มายิงได้นะเนี่ย
น็อกน็อกน็อกข้างล่าง ข้างล่างมีตัวน็อก
ไม่ใครสมกอ่ะ
ไม่เจอว่ะ
จะน็อกแล้วอ่ะ
ตรงไหนวะ
น็อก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 
หลัง
เรื่องไหนวะ
หลังฟ้า
เหลือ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 หลังฟ้าใช่ปะเฮ้ยเห็นแล้ว
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย เอ้า
เอา
เอ้า
กูอัพลงมาได้ไง
เอาเอา เอาเอาชนะแล้ว
ความ
ชนะแบบนี้
ชนะได้ไงก่อน
กูอัพลงมาที่พื้น
ฮะ
นี่มีไหม
ไม่มี ไม่มีใครโดดกับเราเลย
โอเคไป
มีแต่ลงเขา
หึใกล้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 ๆกูตัวหนึ่ง
มีแต่คนลงเขา
อ๋อเฮียเพื่อนเรา
มายิงอะไร
พ่อมันว่าไอ้เฮีย โอ้ต้องงานที่แฉลงว่ะ แฉลง
หัวแตกไอ้สัตว์ เว้ยเหี้ยมักส้มหัวแตก
ตัวใกล้มันอยู่ตรงไหนวะ โอ้ ตรงนี้เว้ย โอ้ยโอ้ยตัวใกล้ตัวใกล้ เฮีย มาส้มใกล้ตัวนึงโอ้โอ้ไอ้เหี้ยฮะ
ก่อนโดนคิดเราอีก
โอ้ยเยอะเลยสองสามทิศอะตอน
ต้องหาทางเอามา
เดี๋ยวลงขอบวงดีกว่าวะ
ต้องหาทางเอามาส้มวะ
จัดเลยเพื่อนเล่นเลย
หาเล่นอยู่
ต้องมันอยู่นอกวงนะเว้ย
เอามันเราจะเล่นง่ายอะ นี่หลังกำแพงสัก ตายเหี้ย
ไหว เสียได้ดอกไหม
เว้ย แล้ว
เนี่ยมันมีบนนี้ตะวันสองร้อยห้าสิบตัวเนี้ยแถวๆเนี้ย
ใช่ มีอยู่ กูไม่รู้กูดันละ
มันน่าจะได้ยินเสียงเท้ามึง
อ่า
สวัสดีครับ
เลยครับ
เข้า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 
เอาจริงนะพี่จริง
เอา
เอ้า
เอาเอา
น้าเหรอเฮีย
เอา เหี้ยอะไรวะเนี่ย ฮะ เหมือนติดกลางวงล้อมแล้วก็ไล่ยิงแล้วก็หายชนะ
โอเค เออแล้วก็
กูเองชั่วโมงนึง
กูทิ้งกูทิ้งไข่ไว้ให้ละลูกหนึ่งเอาไปแดก
อะไรกลับมาเล่นเกมบาปแล้วเหรอ
มีเหรอ
มีตรงตรงตีนสะพานมีตัว
ไม่ตัว สี่
เฮ้ยรถรถโอ้โหโอ้โหเพื่อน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 
รอเลยดิ ไปไปไป อะไรน็อตน็อตน็อตจะมาส่งเงี้ยตรงนี้น็อตน็อต
มาร์กเหลืองมาร์กเหลืองมาร์กเหลืองหลังต้นไม้
น็อตมันมาร์กอยู่คือเหี้ยอะไร โอ้โหพ่อมึงน็อตไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยเสียงอะไรวะไม่เสียงอะไรวะ
โอ้เหี้ย เหี้ยอะไร เอ้ยมันใจกันเนี่ย น็อต
เจ็บตอนเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
เจ็บเจ็บหนักน็อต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 เพื่อนมึงไหวอยู่แล้วเพื่อนมึงไหวอยู่แล้วเพื่อนมึงไหวอยู่แล้วมาชุบกูเดี๋ยวนี้เพื่อนมึงไหวอยู่แล้ว
น็อกสอง
เฮ้ยเฮียสไนไอสัตว์
ไม่กูขับรถขับกูขับรถไปก่อนนะดูแลตัวเองนะเพื่อน
ทนายซ้าย
เออ
ตัวที่ชาร์จเราน็อกหมดแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรสมมติดิ
ก่อนหลัง
ต้องพากูทำพี่อะไร
น็อกมาหลัง
รถกูหรือเปล่า
ไอ้น็อตเออ
โอ้ยเฮียหัวแตก
ไปนู่นไปนู่นละ
ตรงไหนกูมองไม่เห็นว่ะข้างหน้ามันยิงกูอะ
นู่นนู่นนู่น
ต้นไม้
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยตารถดิเชี่ยเกียร์เป็นไรวะ คัดเสียนะ
มึงไปจับไอ้ก่อนดิ เอากูจับเองกูจับเอง
ได้รถละ ได้รถละกูไปละได้รถละ
ต้นไม้มาร์กเหลืองอะ
จับเพอกูตอนจับเพอกูดีกว่า
กูได้รถ
ตาย
กำลังเสร็จ
ละไปละ
ตายตายตายมันเดี๋ยวตาย
กูยิงหัวเลยได้ไหม
ไม่ไม่ไม่บอกเพื่อน
กูด้วย
ไม่ไม่ไม่คันมาคันมาคันมา
กูด้วย กูด้วย กูด้วยกูด้วย
ไปไปไปไม่กูขึ้นรถไปกับมึงกูขึ้นรถไปกับมึง ไปเร็วไปเร็วไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปเหี้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ข้างหลังก็มีตัวตอน
ขับเองกูขับเองกูขับเองกูขับเองเร็วเร็วเร็วไปกูไปกูไปกู
ซ้ายก็มี
ไปแม่งสองคันแหละไอ้เหี้ยเอาแม่งเลย
มาไปไหนกัน
เฮ้ยจับก่อนได้ไหมจับก่อนได้ไหมนาเฉย
เฮ้ยเหลือสองคนเหลือคนเดียวไอ้สัตว์เหลือคนเดียว
อุ้ยมีซีโฟ
เออ
เฮ้ย
น็อต
เฮ้ย
ไหนวัน
หาคนด่วนหาคนก่อน
เร็ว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  drop มา drop มา drop มา เอาไหมกูไหมกู drop เออนั่นแน่
เดี๋ยวกูไปมาเดี๋ยวกูไปวิ่งหาให้เพื่อน
อีกการก็มีข้างใน
สองลูกเลยเหรอ
เออ
ลูกเดียวพอละเหลือแดก
ไปก่อนขับรถก่อนเรา
ไม้มาตรงไปตรงไปเนินต่ำตรงนั้นนะเออข้างหน้ามึงอะกูว่ามีเมื่อกี้มันได้ยินเสียงปืนอยู่ล่าสุด
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
รถ
เฮ้ย
ไหนวะ
โดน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 
แวร์
ตัวอะไร
ซ้ายอ่ะ
โดนยิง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 
ฮะ
เห็นแล้ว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 
ไหน
ไหนวะ
มาตามกูมาตามกูมาตามกูมา นี่นี่ต้นไม้นี่ต้นไม้นี่ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้กูเนี่ย
โอ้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 ต้นไม้เหี้ยอะไรล่ะน็อตอยู่บนเนี่ย
รถคว่ำไอ้เหี้ยรถคว่ำ
เดี๋ยวเลิฟ
เจ็บเจ็บสวย
เพราะกูเพราะกูชี้จุด
เฮ้ย ล่วงคารถเลย